สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบคอมนะครับผมเป็นคอม พี ซี นะครับงบประหยัดนะครับตัวนี้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับผม
พวกอุปกรณ์เข้าก่อน ตัวนี้นะครับตัว เอส เอส ดี เนี่ยจะใช้เป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับผมแบบ SATA นะครับ มันจะมีพอร์ตเชื่อมต่อที่บอร์ดนะครับผมเนี่ยเราจะเสียบเข้าไปในลักษณะนี้นะครับผม นะครับเวลาเราเลือกซื้อก็ดูที่บอร์ดนะถ้าบอร์ดมันมีแบบ เอ็ม ดอท ทู เราก็ซื้อแบบ เอ็ม ดอท ทู นะครับ แต่ถ้าบอร์ดเราเป็นแบบกล่อง SATA แบบนี้นะครับเนี่ย สองจุดห้า แบบนี้เราก็ซื้อแบบกล่องมาใส่นะครับผม ใส่ได้สองแบบนะครับ เครื่องนี้ นี่ครับคอมหนึ่งเครื่องหลังจากที่เราประกอบเข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ซี พี ยู อยู่ใต้พัดลมนะครับ มี Ram นะครับ มี เอส เอส ดี นะครับผมเท่านี้เราจะก็ก็จะประกอบเข้าเครื่องแล้วก็ลงโปรแกรมนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราประกอบแล้วนะครับ เราก็ต้องจัดสายให้มันดูสวยงามนะครับ ให้ด้านหน้ามันไม่รกนะครับผมสายพวก power เราก็เอามาเก็บทางด้านหลังเห็นไหมครับผมเก็บให้มันเป็นระเบียบนะครับ มันจะได้ไม่รกนะครับผม หลังจากที่เราประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับ ผมว่าเครื่องมันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับ ผม นะฮะตรงนี้เราก็เดินสายเก็บสายเรียบร้อยนะครับ ผม นะครับทางชุดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ผมเป็นเครื่องใหม่นะครับ มือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ผมของใหม่เบิกศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ ตัวนี้มีพัดลมอยู่สามตัวนะครับ ผม นี่นะครับ พัดลมเป็นพัดลม อาร์ จี บี นะครับ ผม มีเมาส์นะครับ ผมคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ผม ตัวนี้แล้วก็ใช้ตัว เอส เอส ดี นะครับ เป็นตัว ดับเบิลยู ดี Green นะครับ ผมตัวนี้นะ นะครับผมแล้วก็ Ram นะครับ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ แปด จี บี นะครับผม ซี พี ยู นะครับ เป็น Athlon สองร้อย จี อี นะครับ บอร์ดเป็น ASUS นะครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ